ครับผมก็พอดีมาเจอน้าอุ๊ดครับ ปลานิล ไซส์ปลาเค็มครับขึ้นมาเป็นพวงเลยครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับก็เป็นปลานิลไซส์สวยๆนะครับ ผมก็ปลานิลแต้มที่สวยมาอีกแต้มครับ ครับผมก็พอดีมาเจอน้าอุ๊ดครับ ขึ้นปลานิล ไซส์ปลาเค็มครับขึ้นมาเป็นพวงเลยครับ ก็เดี๋ยวลงเป็นเพื่อนน้าเขาครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีนะที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องน้าติ๊ก Channel ครับ ครับวันนี้ผมก็พานานะหรือท่านผู้ชมนะครับ มาตกปลาหมายคลองเปรมประชากรครับ ก็วันนี้ครับเดินทางออกมาจากบ้านนะครับ ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ครับ ก็พอดีช่วงเช้าครับติดธุระครับ ก็หมายที่ผมลงวันนี้นะครับ ก็ หมายอยู่ตรง เลยบ้านส้มมาหน่อยนึงครับ ก็พอดีขี่รถเลาะมาครับ ก็มาเจอ น้าอุ๊ดครับ เห็นน้าอุ๊ดลง ผมก็เลยแวะมาตกเป็นเพื่อนด้วยครับ ก็วันนี้เอาเบ็ดมาทั้งหมด6คันนะครับ ก็ลงเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เรามาลุ้นกันครับว่า นี่ครับจะมีปลานิลครับไซส์สวยๆ ให้นะหรือท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เมื่อกี้ลงไปสักพักหนึ่งครับ ก็ได้ปลานิลไซส์ปลาเค็มครับไปหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันครับ ครับผมปลากินครับ ปลาครับ โอ้ รู้ปลาเลยครับ หลุดครับท่านผู้ชมครับ ก็หมายตรงนี้เป็นหมายตรงข้ามเป็นกอไผ่ครับ ก็สภาพใหม่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็มีเพื่อนๆนักตกปลาครับ มาเยอะกันเลยทีเดียวครับ ก็เมื่อกี้ดึง ไปคันยกเลยครับคันเล็กครับ ไม่ติดครับไม่รู้ปลาอะไรครับ ครับผม ไปทางนู้นก็จะไปทางรังสิตครับ ออกไปทาง เวิร์กพอยต์ครับ ผมก็ไปทางนี้ก็ไปทางบางปะอินครับ ก็มีเพื่อนๆนักตกปลามากันหลายท่านเลยครับ ก็เรามาลุ้นกันครับว่าตอนช่วงบ่ายๆครับจะมีตัวมีแต้มไซส์สวยๆให้ นะหรือท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็วันนี้น้ำดีเลยนะครับ ก็น้ำใสครับ วันนี้เห็นน้าอุ๊ดบอกว่าปลากินดีครับ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นปลานิลไซส์เล็กครับ ครับผมก็หมายคลองเปรมนะครับ เป็นหมายที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็วันนี้ครับมีเวลาครับ มีเวลาได้ออกมาตกครับ ก็มาช่วงบ่ายครับ เพราะว่าช่วงเช้าครับติดธุระครับ แล้วก็หมายคลองเปรมครับ ตรง ช่วงที่ผมอยู่นี่ก็ อยู่ติดถนนเลยครับ ก็เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับ ฝากกินครับ ครับผมเป็นปลาตะเพียนครับ ก็ ไซส์กำลังดีนะครับ ทอดกรอบครับผม มาครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลานิลครับไซส์ปลาเค็มครับผม เมื่อกี้น้าอุ๊ดได้ไปตัวหนึ่งครับ แต่เมื่อกี้ครับคันที่3ครับ มีอาการครับ แต่พอดีเดินจะไปวัดครับ ก็หยุดดึงไปก่อนครับ ครับก็สงสัย น้าอุ๊ดจะกลับหรือเปล่านะครับ ก็ เห็นเอาปลาใส่กระสอบแล้วครับ เดี๋ยวปลากินครับ หลุดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็เมื่อกี้ ดึงคันยาวครับน่าจะกินไส้เดือนนะครับ ก็หลุดครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ ครับก็ มีน้าอยู่ทางนู้นครับน่าจะเป็นปลาช่อนครับ ครับ กระโดดอย่างแรงนะครับ ปลาช่อนครับ น่าจะไซส์โลครับ ปลาช่อนครับ กระโดดอย่างแรงเลยเมื่อกี้ ยังเอาขึ้นยังไม่ได้เลยครับเอาปลากินครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ครับผมมาครับก็เป็นปลาตะเพียนครับไซส์สวยๆเลยครับ เกวิ่งเลยครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับก็เป็นปลานิลไซส์สวยๆเลยครับก็พอดี น้าอุ๊ดครับตักให้ครับ เยี่ยมครับผม ก็น้าอุ๊ดเขากำลังเคลียร์ขยะครับ ก็ฝากนาๆด้วยนะครับ ที่มาตกปลานะครับ ก็เก็บขยะช่วยกันครับ รักษาความสะอาดครับ ก็เดี๋ยว หมายสวยๆครับ เดี๋ยว เจ้าของพื้นที่เขาจะไม่ให้ตกนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ครับผมก็ น้าอุ๊ดครับ เก็บของกลับแล้วครับ ผมเป็นปลานิลครับไซส์ปลาเค็มครับ
ได้บ้างไหมปลา
พอได้อยู่ครับ
พี่เอารสอะไรครับ มีกะทิวานิลาโกโก้ชาไทยมะนาว
เอากะทิครับ มากินครับ นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นปลานิลครับไซส์ปลาเค็มครับผม ครับผมก็ ตอนนี้เป็นเวลา 3:40ครับ ก็ ปลาก็กินเรื่อยๆครับ ก็เป็นหมายคลองเปรมครับ เป็นหมายคลองที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็ช่วงบ่าย 3:40ก็เหมือนฝนจะตกแล้วครับ ก็ มีลมแล้วก็มีครึ้มฟ้ามาด้วยครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ หลุดครับท่านผู้ชมครับ หลุดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ไปหางมเหรียญ
อ๋อ
<laughs> เออ ไม่ได้งมปลา ชอบแต่เช้า มองเขาดูร้านของร้านค้า อ้าว อ้าว หลุดเหรอ เอาติด โอ้ โอ้เมื่อกี้ก็ระยะนี้อะเนาะ ที่มันหลุดอ่ะ
ใช่ครับ น่าจะกินหมิ่นนะครับ
กินหมิ่นไปเนาะ
ได้สวย
ตัวสวยตัวสวยนี่ตัวระยะนี้แหละ
ครับผม โอ้ดึงคันทิ่มเลย
<laughs>
โอ้หลุดพอดี
โอ้โหเห็นไหมนิดเดียวเนาะ
ครับผมก็วันนี้แต้มที่สวยมาอีกแต้มครับช่วงตอนเย็นๆครับ เยี่ยมครับผม ปลาใกล้ๆ ส่งกันติดครับ หลุดครับผมก็เมื่อกี้ดึงไป2คันนะครับ อันนี้ก็น่าจะหลุดครับ ครับผมก็เมื่อกี้ดึงไป 2-3 คันติดเลยครับ ก็หลุดครับ ปลาน่าจะกินระแวงครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับเพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30แล้วนะครับก็ใกล้เวลาจะกลับแล้วนะครับ ก็วันนี้เดินทางออกมาจากบ้านนะครับประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็วันนี้ มีโอกาสได้มาครับหมายคลองเปรมบ้านเราครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็2แต้มติดเลยครับ เป็น ปลานิลครับไซส์ปลาเค็มกับปลาตะเพียนเล็กครับ เยี่ยมครับผม ก็ครับผมก็สำหรับ งานนี้นะครับ ก็จะเป็นไม้สุดท้ายนะครับ เพราะว่า เหยื่อหมดแล้วครับ ก็ปลากินแค่ไหนก็เก็บแค่นั้นครับ ก็มารอลุ้นไปด้วยกันครับ ครับผมก็ คันยาวครับ เหมือนมีอาการครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงไว้แค่นี้ครับ เพราะว่าเป็นเวลา 5:15 นะครับ ก็ผลงานที่ได้วันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เป็น หมายคลองเปรมครับ ก็เป็นหมายที่อยู่ ใกล้บ้านเลยนะครับ ก็ผลงานที่ได้วันนี้ก็ มีปลานิลไซส์สวยๆไป ไซโบ้ไป2แต้มครับ แล้วก็ปลานิลเล็กแล้วก็ปลาตะเพียนครับ ก็เรามาดูผลงานวันนี้กันได้เลยครับ ผลงานของเราวันนี้ครับ ก็ได้ปลานิลไซส์สวยๆไป2แต้มครับ ก็ได้ปลาตะเพียน ครับก็ได้ปลานิลไซโบไป2แต้มครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงปิดคลิปไว้กันนี้ครับ ก็วันนี้มาหมายคลองเปรมครับ ก็หมายคลองเปรมบ้านเราครับ ก็ผลงานที่ได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ได้ปลานิลไซส์สวยไซโบ้ไป2แต้มครับ แล้วก็ได้ปลาตะเพียนไซส์สวยๆไปหลายแต้มเลยนะครับ ก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ